สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำการทำ Pop Up เมนูในหน้าแรกนะครับ เมื่อมีคนเข้ามาที่เว็บของเรานะครับ เราจะให้มีภาพ Pop Up นี่เลื่อนลงมาในหน้าจอนะครับ เพื่อจะทำเป็นภาพประชาสัมพันธ์หรือโฆษณานะครับ หรือแนะนำอะไรก็ได้นะครับ มีวิธีการทำ Pop Up แบบเลื่อนลงมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เข้าไปเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Sweet Alert นะครับ SW นะครับ EET Sweet วรรค Alert นะครับ LERT นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter ครับ เมื่อเข้ามาที่นะครับ Sweet Alert นะครับ เราก็ไปที่เมนูแรกเลยนะครับ Sweet Alert 2 นะครับ A Beautiful Responsive ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของ Sweet Alert นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ example นะครับด้านบนนะครับจะมีคำว่า example หรือว่าตัวอย่างนะครับ เราก็คลิก example แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับการดูตัวอย่างนะครับ เราอยากได้ Sweet Alert แบบไหนก็ให้คลิกที่ปุ่ม try me นะครับ คลิกแบบนี้นะครับมันก็จะโชว์นะครับ ว่ามันจะ pop up ขึ้นมาแบบไหนนะครับ try me แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปดูตัวที่มันเลื่อนลงมานะครับไปดูที่มันเลื่อนลงมา มันน่าจะชื่อว่านะครับ เดี๋ยวผมคลิกดูก่อนมันนี่ไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ custom animation with animate.css นะครับ animate.css นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะมีคำสั่ง swal.file ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ copy นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ โอเคนะครับ เราได้โค้ดตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้กลับมาที่บล็อกของเรานะครับเราจะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับ ในที่นี้นะครับให้มาด้านขวามือนะครับ เพิ่มแถบด้านข้างนะครับ แล้วก็เพิ่ม gadget นะครับ ให้เราคลิกเพิ่ม gadget เข้าไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้มาเลือก html/javascript นะครับ แล้วก็คลิกลงไปแบบนี้ครับ ตรงเนื้อหานะครับ คลิกลงไปตรงเนื้อหานะครับ ให้เราพิมพ์แท็ก script slash script ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการพิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ script script นะครับ แล้วก็ปิดแท็ก จากนั้นก็เปิดแท็กอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ slash นะครับ script แบบนี้นะครับ script slash script นะครับ แล้วก็เอาเคอร์เซอร์มาวางไว้ตรงกลางนะครับของสคริปต์นะครับเคาะ enter ลงไป 1 ครั้งนะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับโค้ด swal.file นะครับ ก็จะอยู่ระหว่างสคริปต์กับ slash script แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับลองกดปุ่มบันทึกดูก่อนก็ได้นะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ เราก็นะครับลอง refresh นะครับบล็อกของเราดูนะครับ พอเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ สังเกตว่ายังไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราจะยังไม่ใส่คำสั่งครบนะครับ <laughs> ใส่คำสั่งยังไม่ครบนะครับ เป็นแค่วางคำสั่งตัวนี้ลงไปเฉยๆ เพราะฉะนั้นให้กดดินสอนะครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ กลับมาที่ Sweet Alert ครับ กลับมาที่ Sweet Alert นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้นะครับให้มันเลื่อนลงมาแบบนี้ หรือมีภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณจะต้องไป install ก่อนนะครับ วิธีการก็มาที่เมนูด้านบนซ้ายมือครับ installation นะครับ คลิกลงไปครับ จากนั้นนะครับให้มาเลือกนะครับแถวที่ 2 คือตัวนี้นะครับ script slash script นะครับ ก็ ลากเลยนะครับ คลุมทั้งแถวเลยนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ พอคัดลอกเสร็จนะครับ กลับมาที่บล็อกของเรานะครับ จากนั้นให้วางนะครับตัวนี้นะครับข้างบนก่อนตัวนี้เลยก่อนสคริปต์ตัวนี้นะครับค่อย enter ลงไปก่อน แล้วเลื่อน cursor ขึ้นมาด้านบนนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ Ctrl V ลงไปด้านบนแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จ มา refresh บล็อกอีกรอบครับ คลิกไปที่ Home นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มี Pop Up ปรากฏขึ้นแล้วนะครับ แต่สังเกตว่ามันมาโดยที่ไม่มีการ เลื่อนนะครับ มันมาก็ปรากฏขึ้นมานะครับ เราจะทำให้มันค่อยๆเลื่อนลงมาเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับสำหรับตัว Pop Up ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ให้นะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ แล้วก็สังเกตว่านะครับตัวนี้นะครับคำสั่งเขาบอกว่ามันจะต้องมี animate.css ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เราเปิดแท็บ Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับพิมพ์คำว่า animate นะครับ animate animate แบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ min นะฮะ แล้วก็วรรคนะครับ css แบบนี้เลยนะครับ animate วรรค min วรรค css นะครับ จากนั้นเคาะ enter ลงไปครับ พอเคาะ enter เสร็จนะครับ เราก็จะเห็นลิงก์นะครับสำหรับเข้าไปนะครับ ไปเอาเขาเรียกว่าไปเอาลิงก์หรือว่าไปเอา CDN ของมันนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 เว็บนะครับ ตัวบนหรือตัวล่างก็ได้นะครับ ผมจะไปที่ตัวล่างกันแล้วกันนะครับ cdn.com นะครับ animate.css library cdn ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เอาบรรทัดบนสุดเลยนะครับ โดยการคลิกไปตรงสคริปต์ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ คลิกลงไป 1 ครั้งครับเป็นการ Copy พอ Copy ตัวนี้เสร็จนะครับ กลับมาที่บล็อกของเรานะครับ แล้วก็เปิดโค้ดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยการคลิกที่ดินสอครับ พอเปิดดินสอขึ้นมานะครับเราจะเอาไว้บนสุดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เคาะ enter script ลงมานะครับ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับโค้ดเนี่ยเราไม่ต้องการทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หรือจะเอามาถึงแค่ animate.min.css นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ ส่วนผมอยากให้โค้ดมันสั้นนะครับ ไม่เอาทั้งหมดนะครับ ผมก็จะลบออกแบบนี้นะครับ ก็ delete ทิ้งไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ animate.min.css นะครับ แล้วก็ slash แบบนี้ โอเคนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ ก็กดปุ่มบันทึกครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเรามานะครับ refresh หน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ กด home นะครับ โอเคนะครับ มีการเลื่อนลงมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ข้อความตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนข้อความเราจะไปเปลี่ยนตรงไหน เป็นข้อความของเรานะครับ หรือจะเอาข้อความออกก็ได้ หรือเปลี่ยนข้อความทำตรงไหนนะครับ กลับมาที่บล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ดินสอครับ คลิกขึ้นมานะครับ มาตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็น title นะครับ title ก็คือแปลว่าชื่อเรื่องหรือข้อความนะครับ เนี่ยนะครับ เราอยากให้ข้อความนี้เป็นคำว่าอะไรนะครับ ตรง custom CSS เนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่ายินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์โอเคนะครับส่วนผมจะเอาแค่นี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ กดบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ เราก็ลองมา refresh อีกครั้งหนึ่งครับเปิดเว็บเข้ามานะครับเนี่ยเราก็เห็นข้อความยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ทีนี้นะครับถ้ามีแต่ข้อความอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะไม่น่าสนใจนะครับ เราจะนะครับใส่รูปภาพนะครับ ใส่รูปภาพเข้าไปด้วยทำยังไงนะครับ โอเค เราก็ไปเตรียมรูปภาพนะครับ ในที่นี้ผมก็นะครับได้เตรียมรูปภาพไว้แล้วแหละนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเอาภาพนั้นขึ้นไปฝากไฟล์นะครับ ฝากไฟล์ฟรีก็ได้ หรือเอาขึ้น Google Drive เราก็ได้นะครับ ถ้าเอาขึ้น Google Drive เราก็มาที่ Drive ของเราครับเปิด Drive ของเราขึ้นมาครับ จากนั้นไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยภาพที่ผมเตรียมไว้ชื่อว่า Pop up นะครับ ขนาด 500คูณ300 พิกเซลนะครับ500คูณ300 พิกเซลนะครับ แล้วผมก็กด Open นะครับ อัปโหลดภาพขึ้นมาก่อน โอเคนะครับ บอกว่าอัปโหลดสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่ภาพนะครับที่เราอัปโหลดเมื่อสักครู่นี้นะครับ น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ ด้านบนก็จะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็จะอยู่ล่างๆนะครับ เจอแล้วนะครับนี่ภาพนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการคลิกขวานะครับแชร์นะครับ แชร์ภาพนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนที่มีลิงก์จะดูได้นะครับ ต้องแชร์ภาพแบบนี้ก่อน และเราก็คัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์เสร็จก็กดปุ่มเสร็จสิ้นครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จสิ้นเสร็จนะครับ เราก็จะเอาลิงก์ของภาพนี่แหละนะครับ มาใส่โค้ดของเรากลับมาที่บล็อกของเรานะครับ HTML ดินสอก็คลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราจะต้องไปเพิ่มโค้ดนะครับผมก็จะเพิ่มจากบรรทัดนี้นะครับ swo.file นะครับ เปิดวงเล็บแล้วก็ปีกกานะครับ เอาเคอร์เซอร์ไว้หลังปีกกาตรงนี้เคาะ enter ลงมานะครับเนี่ยเคาะ enter ลงมานะครับ เตะ title ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์คำว่า image URL นะครับ image ที่แปลว่ารูปภาพนะครับ แล้วก็ URL ตัว U ใหญ่นะครับ URL แบบนี้นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่ single quote นะครับ หรือ double quote ก็ได้นะครับ single quote อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางนะครับของ single quote นะครับ แล้วก็ Ctrl V ภาพลงไปแบบนี้ครับ พอวางภาพลงไปนะครับ ผมก็จะลบนะครับ slash view question mark ups เท่ากับ sharing นี้ไม่ใช้นะครับตัวนี้ลบออกนะครับ ก็กดลบไป จากนั้นด้านหน้านะครับ .com/file/d/ เนี่ยผมไม่เอานะครับ ก็ลบออกเหมือนกันครับ เราก็จะเปลี่ยนโค้ดเป็น .com/uc uc นะครับ แล้วก็ question mark แล้วก็ id นะครับ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะครับ ลิงก์มันก็จะเป็น https://google.com/uc ?id เท่ากับนะครับ แล้วก็เป็น id ของภาพนี้นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับผมก็เอาเคอร์เซอร์นะครับ มาไว้ข้างหลังสุดนะครับของ Single Quote นะครับ ก็จะระบุขนาดของภาพด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็ใส่คอมมาไปก่อนนะครับเคาะ Enter ลงมานะครับ และก็พิมพ์นะครับ image width นะครับ ความกว้างของรูปภาพนะครับ width ก็เป็น W ตัวใหญ่นะครับ width นะครับ แล้วก็โคลอนนะครับ ในที่นี้นะครับผมกำหนดรูปภาพผมสร้างมาขนาด 500 ผมก็พิมพ์ 500 นะครับ จากนั้นก็พิมพ์คอมมานะครับเคาะ enter ลงมาอีกนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ image ก่อนนะครับ image height นะครับ height นะครับ ht height แปลว่าความสูงนะครับ ใส่ colon เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ความสูงความกว้างของภาพของท่านนะครับ ของผมทำมาขนาด 500 กับ 300 นะครับ ผมก็ระบุค่านี้ไปเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่คอมมาเข้าไปอีกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเคาะ enter ลงมาอีกนะครับ ผมจะระบุตำแหน่งนะครับว่าให้ภาพนี้อยู่ตรงไหนนะครับของ Sweet Alert นะครับ ก็พิมพ์คำว่า position นะฮะ position แปลว่าตำแหน่งนะครับ แล้วก็ colon นะฮะ แล้วก็ใส่ single quote เข้าไปนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า top แปลว่าด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับให้นะครับใส่ คอมมานะครับ แบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ image URL จบแล้วก็ต้องคอมมานะครับ image width จบแล้วก็ต้องคอมมานะครับ image height เสร็จก็ต้องคอมมานะครับ position เสร็จ top ก็คอมมานะครับ title ยินดีต้อนรับเขาก็คอมมาครับก็ไล่ลงมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่แบบนี้ครบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันครับ คลิกบันทึกได้เลยครับ บันทึกเสร็จนะครับมา refresh ดูครับ เข้าสู่หน้าเว็บมาเรียบร้อยนะครับภาพอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพที่มาจาก Google Drive นะครับ ถ้าอยากให้ภาพมันปรากฏเร็วกว่านี้นะครับ ก็ ไปฝากไฟล์นะครับ ไปฝากไฟล์อัปโหลดแล้วก็เอา URL ของไฟล์ภาพเนี่ยมาใส่แทนก็ได้นะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งครับ Home นะครับ ฟืบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีหน่วงๆนิดนึงนะครับ แต่ก็พอรับได้นะครับ แต่ถ้าอยากเร็วกว่านี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ไปฝากไฟล์ฟรีนะครับ แล้วเอา URL มาใส่แทนของ Google Drive ก็ได้นะครับ เราก็จะได้นะครับ Pop Up สวยๆ แบบนี้ในนะครับในเว็บบล็อกของเรานะครับ ก็ไปทำประชาสัมพันธ์โฆษณาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้อีกมากมายนะครับทำให้เว็บของเราน่าสนใจนั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ